ปลูกข้าวไร่หญ้ามีตั้งแต่หญ้า คิดใหม่พากันคิดใหม่ของรอเก่าเพิ่นบอกเพิ่นว่าให้เฮ็ดไร่นาสวนผสมก็เลยพากันเฮ็ดอยากหยังเฮาก็ได้กิน
แม่ ค่ะ
มันมีเบิดทุกอย่าง เฮ็ดไปก็พอมีความสุขไปนำนะเพลิดเพลินไปนำเฮามาสวนมาอิหยังเฮาก็
แม่
มีความสุขบั้นปลายบัดเฒ่าเฮ็ดน้อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ต้องลงทุนหลายเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮามีน้อยๆเฮาก็เฮ็ดไปน้อยๆไปซะก่อน
โอ้ยละบุญเอ้ย ละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญเหลือล้นเกิดเป็นคนนี่มัน มวน เศรษฐกิจพอเพียงมีความสุขล้วนล้วนบ่เป็นหนี้ เพิ่นผู้ใดใส่นวลนวลเออเออเอย โอ้ยโอ้ ยลันนา
ดกดก
สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขูสุขคนค่ะเจอกันคือเก่าค่ะกับผู้จัดการแม่คนสวยคนเดิมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ผู้จัดการจะพาพี่น้องมา เมืองสวนผสมผสานนะคะของคุณแม่บางออนค่ะพี่น้อง นะคะพี่กัดมื้อนี้ค่ะอยู่ที่บ้านแสนสุขค่ะตำบลกุดประทายอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเจอกับเจ้าของสวนค่ะคุณแม่บางออนค่ะพี่น้อง คุณแม่บางออนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังอยู่ค่ะแม่
เก็บพริก <laughs>
โอ้บักพริกคือดกแท้ค่ะแม่
บักพริกโลกดกมันบ่โลนได้
ป๊าดปกติส่วนมากก็จะเห็นแบบว่าเพิ่นเน่าแล้วก็หล่นก่อนสุกเนาะค่ะแม่
แม่น นี่มันบ่เน่า
โอ้แม่ใส่ปุ๋ยแบบใดค่ะแม่นี่
ใส่ปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยน้ำบ่ค่ะ
ปุ๋ยน้ำหด
โอ้งามแฮงค่ะพี่น้อง นี่เป็นพื้นที่ข้างเถียงเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้า
พื้นที่ข้างเถียงคุณแม่ค่ะ
นี่ก็มัก
บักแข้ง
อันนี้ก็ดก
โอ้ อุ้ยมีทุกอย่างเลยเนาะค่ะแม่ไหนบักเขือบักแข้ง
จ้ามีทุกอย่าง
ผักอีตูต้นหอมอุ้ยข้างในก็มีค่ะพี่น้อง <laughs> อันแม่คะพื้นที่อยู่นี่มีจักไร่ค่ะแม่ที่แม่มาเฮ็ดผสมผสานนี่นะคะ
อันพื้นที่เฮ็ดผสมผสานนี่ ในลาว6ไร่
6 ไร่บ่ค่ะแม่
จ้า
แม่เฮ็ดหยังแน่ค่ะ
เฮ็ดเบิดทุกอย่าง หมากสีดาหมาก มี่ผัก หมากมังคุดก็มีหมากอัน ต้นนี้หมากจังได๋ ต้นนี้หมากละมุด
โอ้ต้นละมุดเนาะค่ะ
ต้นละมุด ต้นนี้ผักอีลำ
ค่ะแม่คะในพื้นที่6ไร่นี่โซนทางนี้ก็เป็นผักสวนครัวเนาะค่ะแล้วแม่เฮ็ดหยังอีกแน่ค่ะนี่
กระปลูก จ้าจ้า สวนผักสวนครัวบัดนี้ก็มีอัน มีหลายอย่างนะมีส้มมีกล้วยมี อันมะพร้าวสีดา
ค่ะ
อยู่ในพื้นที่6 ไร่นี่
ค่ะเอาแม่ปลูกหยังหลายสุดค่ะแม่
พร้าว
บักพร้าว
ปลูกพร้าว
โอ้ก็จะเป็นบักพร้าวกับกล้วยเนาะค่ะที่เห็นเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้าจ้า
เอาแม่สิพาไปทางใดค่ะ
ไปใส่
<laughs> ไปทางใดค่ะแม่ไปทางผลบ่หรือจังใดเอาทางนี้บ่ค่ะ
มานี่เนาะ
ก็ได้ค่ะ เอาแม่คะตั้งก้อนพื้นที่นี่จะมาเฮ็ดผสมผสานนี่แต่กี้เป็นพื้นที่เฮ็ดหยังค่ะแม่นี่
เฮ็ดนา
เป็นไร่นาเนาะค่ะแม่
ไร่นา มันบ่ได้เข้าจักเทื่อมีแต่หญ้าก็มาลงสวนเบิดคู่อัน
ค่ะ
แนวกินได้ ปลูกเบิด
โอ้ก็ประมาณว่า
ทุกอย่าง
ปลูกข้าวนี่คือปลูกข้าวนี่ได้หญ้า
ปลูกข้าวไร่หญ้ามีตั้งแต่หญ้าก็เลยอันคิดใหม่พากันคิดใหม่ เฮ็ดไร่นาสวนผสมบัดนี้
ค่ะ
ตามที่นายหลวงเพิ่นบอกหั่นนะ
ค่ะแม่
นายหลวงรอเก่าเพิ่นบอกเพิ่นว่าให้เฮ็ดไร่นาสวนผสมก็เลยพากันเฮ็ด
บัดนี้ทุกมื้อนี้ผลออกมาเป็นจั่งใดคะแม่
ก็ดี ได้กิน
ได้กิน
อยากหยังเฮาก็ได้กิน
ค่ะ
มันมีเบิดทุกอย่าง อยากบักเขือบักพริกผักเฮาทุกอย่างแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผักนั่นมันอยากวายแล้ว
ค่ะแม่
มันบ่อยากมี
อ๋อ ก็คือแต่กี้ก็เป็นไร่นาเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ
จ้า
บัดนี้ก็มาเฮ็ดผสมผสาน
นี่หมากงูเหี่ยว
อู้ยคือใหญ่แท้แม่
หมากงูเหี่ยวใหญ่
ป๊าด อันบักงูเงี้ยวเด้เนาะค่ะแม่นี่
จ้าหมากงูเหี่ยว
โอ้
บ่เก็บมันก็เลยได้เป็นแนว
โอ้จะเอาไว้เฮ็ดแนวบ่ค่ะแม่นี่
จ้าเฮ็ดแนวปลูก
แซ่บเด้ค่ะบักอันนี้หนูน่ะมักกินดิบๆก็แซ่บ
แม่นแซ่บแซ่บหมากงูเหี่ยว
โอ้ ก็เลยตามศาสตร์พระราชานั่นเลยค่ะแม่แม่ไปทางนี้ก็ได้มั้งค่ะ
เดี๋ยวเราก็ย่างไปผลเนาะ ไปทางนี้บ่
ค่ะก็เฮ็ดตามศาสตร์พระราชาเลยเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้า นี่มีกำลังสิใหญ่
แม่คะตั้งแต่ได้กินได้แบ่งปันนี่แม่ได้ขายแน่หรอบ่คะแม่
ได้ขายแน่ ยามนั้นเราก็ขาย มักสีดาก็เก็บได้ไปขายแล้ว
โอ้บักสีดานี่ปลูกบักสีดาหยังคะแม่
อันพันธุ์กิมจู
โอ้กิมจูเนาะค่ะ
จ้า
แม่คะปีนี้อายุเท่าใดล่ะคะแม่
68
68
68
โอ้ แม่บ่คิดบ่ว่ามาเฮ็ดสวนเฮ็ดอันนี้มันเมื่อยนะคะแม่
อันเมื่อยเราก็เซาก็คิดอยู่ คิดบาดนี้ก็มีผู้ช่วยนั่นนะคันเมื่อยมาก็มีผู้ช่วยเราก็เซา
ค่ะ
เราก็เฮ็ดไป เฮ็ดไปเรื่อยๆนะยามมันเมื่อยเราก็หยุด
ยามเมื่อยเราก็เซา
เฮ็ดไว้ท่าลูก ลูกมันไปหาเงินให้ลูกมันเรียน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดไว้ท่าเขา
ค่ะ อันนี้ก็คือ
ตัวนี้หมากอันนั้น
บักอีหยังคะแม่นี่
ตัวนี้หมากน้ำ หมากน้ำข้อตั้งแต่อันโบราณพุ่นเด้
โอ้ โอ้ อันนี้ก็คือบักน้ำเนาะค่ะ
หมากน้ำจ้ะ
โอ้ที่เขาแบบว่าตากไว้มันแห้งๆ
หมากน้ำโบราณหมากน้ำข้อ
แล้วก็เป็นสีน้ำตาลแม่นบ่
ตากไว้มันแห้งๆเขาเอาเฮ็ดอัน แต่โบราณเพิ่นเอาเฮ็ดเต้าน้ำไปเลี้ยงควาย
โอ้ ค่ะแม่ อุ้ยหลายเนาะค่ะแม่ดกแฮง
หลายอยู่
พี่น้องคะ อันนี้ก็คือแม่เพิ่นปลูกไว้ แม่บังออนเพิ่นปลูกไว้ระหว่าง ช่องของต้นกล้วยเด้อค่ะเด้อ ป่ากล้วยเพิ่นก็จะมีต้นบักฮุงค่ะ สลับกันไปนะคะ ก็มีต้นบักส้มโอ ต้นบักอีหยังผลไม้เนาะค่ะเนาะแม่เนาะ
ผลไม้ มีเกือบเบิดทุกอย่าง
มีเกือบเบิดทุกอย่างเลยพี่น้อง เอา6 ไร่นี่แม่เฮ็ดเต็มพื้นที่เลยอยู่บ่ค่ะแม่
เฮ็ดเต็มพื้นที่
โอ
ปลูกหญ้าให้งัวแหน่บัดนี้ก็น้ำร่องจั่งซี้เราก็บ่ตัดหญ้าเอาไว้ตัดให้งัว
้ โอ
หว่านปุ๋ย
้ ได้หลายต่อ
พร้อม ได้หลายต่อ
<laughs>
ก็หว่านปุ๋ยพร้อม
โอ้แถวนี้ก็ มันก็เลื่อยมาเลยเนาะค่ะแม่เนาะ
ต้น จ้ะ
โอ้หญ้านี่ก็แสดงว่าหญ้านี่บ่ได้เป็นอุปสรรคเลยในการปลูกพืชผลเฮาเนาะแม่เนาะแม่นบ่
บ่นี่เด้ นี่เด้ม่วนอันนี้ใกล้ต้นเฮาก็ เอาออก
อ๋อค่ะ เฮาก็จะดูแลแค่เงาต้นไม้แม่นบ่ค่ะแม่
ดูแล แต่แค่เหงาม่วนนั่นปล่อยให้มันรกตัดให้งัว
โอ้ เห็นบางคนไปตัดข้างหนทางเด้ค่ะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ เอาแม่คะ ตั้งแต่เฮ็ดมานี่แม่คิดว่า อิหยังที่เป็นปัญหาที่เฮ็ดให้แม่เมื่อยสุดเลยค่ะแม่
มันโลดเมื่อยเบิดเอาโลดสำหรับแม่
เออ
<laughs> แนวผู้เฒ่าเนาะเฮ็ดไปแหน่มันก็เมื่อยก็เซา
ค่ะ เอาแม่เจอปัญหาหยังแหน่ค่ะตั้งแต่เฮ็ดมา
เจอปัญหาอั่นบ่บ้
บ้ง
งลง นี่บ้งลง ต้นส้ม
อ๋อ นี่ต้นส้มบ่ค่ะแม่ โอ้แม่ปลูกจักปีแล้วค่ะแม่คือใหญ่คือสูงแฮง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งป๊าด
ส้มพันธุ์ พันธุ์ขาวใหญ่
โอ้สมพันธุ์ขาวใหญ่แม่ครับลงจากต้นนี่ค่ะต้นสมหนูเห็นหลายแห่งนี่ค่ะ
ต้นส้มนี่100
100ต้น
100ต้น
ป๊าด แม่คะกล้วยนี่ก็เป็นกล้วยน้ำว้าหมดเลยบ่คะแม่
กล้วยน้ำว้าเบิดเพิ่นว่าปลูกเป็นพี่เลี้ยงมันก็เลยปลู
ค่ะ
กเป็นพี่เลี้ยงอันนี้บัดนี้อันต้นส้มใหญ่ก็สิตัดกล้วยออกเบิด
โอ้ต่อไปหม้องนี้ก็จะเป็นสวนส้มเนาะค่ะ
จ้า
โอ้เทื่อหน้ามาเที่ยวหาแม่บังออนหนูก็สิได้มาว่ามาเก็บส้ม <laughs> มาเที่ยวหาคุณแม่เนาะมากินบักส้มจังซี่เนาะ
ส้มโอพันธุ์ทองดีพันธุ์ขาวใหญ่พันธุ์อัน ทับทิมสยาม
โอ้ทับทิมสยามเนาะค่ะปลูกยากบ่ค่ะแม่ดูแลยากบ่
ปลูก3 พันธุ์ ดูแลยาก อันบ่ง
อืม ค่ะ บัดนี้แม่แก้ปัญหาจั่งใดคะแม่
ลง ใส่ยา
โอ้ก็มีการใส่ยาแหน่เนาะค่ะเนาะ
จ้ะใส่ยาฉีด
อืม ถ้าบ่ฉีดก็เอาบ่อยู่เนาะค่ะแม่
บ่เอาอยู่ กินเบิดบ่ง
โอ
กินเบิดแน่อัน้นี้ ใบบ่งอันแบบนั้นกินคือหมอน
อืม
อันม่วนสมม่วนอันนี้บ่ทันได้ มีแต่ดูแลเขาให้มันงามได้ผลผลิตแต่กล้วย คำยามแดงเฮาปลูก อันแซม ผัก
ค่ะ
ม่วนนี้บ่ทันได้ผลผลิตมีแต่ดูแลเขาให้เขาใหญ่
อืม ค่ะ ระหว่างรอผลผลิตแม่ก็ปลูกผักสวนครัวแม่นบ่คะแม่
จ้า ปลูกผักปลูกแตงปลูกถั่ว
อื
ยามแล้ง
มค่ะ
เดี๋ยวนี้มันบ่ายเบิด
ค่ะเอาหนูเห็นนั่นแม่ปลูกผักทั้งโพนนี่ แม่ได้ข่าวว่าแม่ขุดโพนเองนี่แม่นอยู่บ่คะแม่
<laughs> โอ้ยก็ขุดไปสั่นแล้วภาษาผู้เฒ่าเมื่อยก็เซา
ป๊าด โพนเด้ค่ะแม่
<laughs> ขุดก็บ่ได้ขุดโพนใหญ่เนาะขุดโพนน้อยๆ
เออแข็งแรงแรงค่ะแม่
จ้า
อา
ก็พอได้อันนั้น
ค่ะ
จ้ามีรายได้เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวนี้บ่ทันมีดอกมีแต่อัน เฮาเก็บบักสีดานี่พอได้แบ่งปันหมู่กินซื่อๆ
ค่ะ
นี่ต้นส้มต้นนี้ก็งาม
อืมอันนี้ก็คือต้นส้มเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้า
อืม
พันธุ์ทับทิมสยามม่วนนี้ลงมานี่
ค่ะ โอ้พี่น้องทางนี้ก็
ที่นี่บ้านปุ๋ยยังบ่ทันได้ในบ้านปุ๋ยหญ้า
โอ้แม่เพิ่นก็จะเน้นหม้องระหว่างกลางนะคะพี่น้องก็คือปลูกหญ้าให้งัวเนาะค่ะแม่มีงัวจักโตค่ะนี่
โอ้ งัวนั่นมี20โต
20โต <laughs> โอ้ก็พอปลูกให้อยู่ค่ะพี่น้องซั่น20โตป๊าด
งัว20โตควาย11โต
ควายอีก11โตเนาะค่ะแม่
จ้า
โอ้
โอ้ยบางทีล่ะมันอันนั้นหลีลง
โอ้นี่ค่ะผลผลิตเพิ่นค่ะพี่น้อง ปลูกได้ปีหนึ่งเนาะค่ะแม่นี่
<laughs> นั่นนี่
โอ้ สิได้กินผลผลิตเร็วๆนี้เนาะค่ะแม่เนาะ
อันแม่ลองเอาใบเบิ่งมันเป็นหลายหน่วยอยู่ได้ลองเอาใบเบิ่งหามัน
อืมค่ะ อืม
หามันได้ผล
แม่คะหนูอยากให้แม่ฝากอิหยังถึงหลายๆคนเนี่ยค่ะที่เพิ่นอยากทำสวนผสมผสานนี่นะคะแม่
ก็ขอฝากว่า ถ้าบางๆหน้าที่หน้าเฮาหลายก็พอปลูกพอได้อยู่ได้กินพอได้ เฮาคิดอยากกินหยังเฮาก็ได้กินเฮาปลูกไว้คันที่หน้าหลาย
ค่ะ
แม่ปลูกนี่มันที่หน้าหลายมันเฮ็ดไปแล้วมันก็ ดูแลบ่ทั่วมันก็เลยมีหญ้าแม่ก็เลยคิดว่าอยากปลูกแนวนี้คันหมู่อยากปลูก ก็บ่เป็นหยังพอได้กินในครอบครัว
บ่จำเป็นว่าต้องมีพื้นที่หลายเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้า
พื้นที่หน่อยก็เฮ็ดได้เนาะค่ะ
พื้นที่หน่อยก็เฮ็ดได้
ค่ะ
เฮาก็ เฮ็ดไปก็พอมีความสุขไปนำนะเพลิดเพลินไปนำเฮามาสวนมาอิหยังเฮาก็มีทุกอย่างพอได้กินคือจั่ง มีความสุขอยู่
ค่ะแม่
มีความสุขบั้นปลายบัดเฒ่า
<laughs>
ก็ ในหลวงล่ะเพิ่นก็บอกเพิ่นก็ว่าให้เฮาเฮ็ดบ่เฮ็ดอย่างเดียวให้เฮาเฮ็ดไร่นาสวนผสมมีทุกอย่างพอได้กินในครอบครัว พอได้กินแบ่งปันหมู่ ก็เลยฟังเพิ่นเว้าก็เลย พากัน จื่อเอา ก็เลยมาเฮ็ดคือเพิ่นมันก็แม่นคือเพิ่นได้แหละเฮาก็บ่ได้ซื้อม่วนผักหญ้าปูปลาเฮาก็บ่ได้ค่อยซื้อมีตั้งแต่ เฮาอยากหยังเฮาก็ได้กินอยู่นาเฮาคือความเพิ่นบอกเฮา ความเพิ่นว่า
ค่ะแม่ อ่า
เฮ็ดน้อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ต้องลงทุนหลายเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮามีน้อยๆเฮาก็เฮ็ดไปน้อยๆไปซะก่อน มันก็ค่อยงามค่อยได้ เดี๋ยวนี้ก็เบิดแล้วล่ะผลประโยชน์อิหยังก็เบิดแล้ว บ่ได้ขายหยังเนี่ย <laughs> ผักหญ้าก็เบิด
ค่ะ กินเบิดหรือว่าแบ่งปันเบิดค่ะแม่
แบ่งปันหมู่กินนำกะ
โอ้
มาจั่งซี้ก็มากินนำ
คือคืนดีเนาะค่ะแม่เนาะมีหมู่มีพวกเอา
จ้า
คุณแม่บังออนค่ะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะที่พาชมสวนเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ช่วงนี้ก็ยังหญ้าหลายอยู่หญ้าก็ยังที่บอกค่ะพี่น้องนะคะอย่าสิไปตัดเพิ่น
โอ้ยหญ้าหลายเอาไว้ให้งัว
เอาไว้ให้งัวมีประโยชน์ค่ะพี่น้อง
เลยบ่ได้ตัด
<laughs> ดูแลเอาเหงาต้นไม้ที่เฮาปลูกนะคะนอกนั้นก็คือเอาไว้แบ่งปันให้งัวให้ควายเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะคุณแม่คะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องอย่างที่คุณแม่เพิ่นบอกเด้อค่ะเด้อสร้างแหล่งอาหารให้ตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ พอมีพอกินค่ะพี่น้องมีแล้วเราก็แบ่งปันเหลือจากแบ่งปันเราก็ค่อยขายค่ะพี่น้องเนาะ ถึงสิเฮ็ดหน่อยส่ำใดก็กินบ่เบิดค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องชมสวนคุณแม่เด้อค่ะเด้อเพิ่นก็อายุหลายแล้วค่ะแต่เพิ่นก็ยังเฮ็ดทุกมื้อค่ะพี่น้องนะคะเมื่อยก็เซาเพิ่นว่าค่ะ เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามรายการเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ